สองหนึ่งแชมเปี้ยนอีลีกสองพันยี่สิบ
เรียกได้ว่ายินดีปรีดากันอย่างชื่นมื่นกับแชมป์สมัยที่ สาม ติดต่อกันของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสเปซซึ่งก็ได้มีการฉลองแชมป์รับถ้วยรางวัลกันไปเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา ณ พีเดเตอร์อารีนาโดยบรรยากาศภายในงานก็คละคลุ้มไปด้วยคนในแวดวง esport รวมไปถึงแฟนๆของทีมเปสที่เข้ามาให้กำลังใจทีมรัก
โอ้คู่แข่งปีนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบครับคือว่าเราได้แชมป์มาก่อนหน้านั้นแล้ว การรักษาแชมป์เนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว มันอยู่ที่การบริหารจัดการมากกว่านะครับ เป้าหมายปีหน้าเราก็จะกลับมาเป็นแชมป์อีก แล้วก็จะไป PES World แล้วก็พิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ต้องขอบอกว่าแชมป์ในปีนี้ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสเปซถือเป็นแชมป์ที่ยากที่สุดที่เคยคว้ามาก็ว่าได้ เนื่องจากทุกทีมที่เข้าแข่งขันต่างมีการเสริมทัพและการเตรียมพร้อมกันมาอย่างดี แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสเปซก็ยังสามารถต้านแรงกดดันต่างๆ จนสามารถคว้ามาได้ถึง สอง รางวัล นั่นก็คือแชมป์อีลีกและแชมป์โคออฟโดยเฉพาะแชมป์โคออฟสร้างสถิติไร้พ่ายทั้งฤดู ผลงานโดดเด่นขนาดนี้ต้องขอปรบมือให้กับเหล่าบรรดา pro player ทุกคนที่บรรจงสร้างผลงานให้แฟนๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport ได้มีความสุขกันอย่างทั่วหน้า
โดยทัศนคติวิสัยทัศน์และความเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือ esport ยังไงก็ตามเรามาเพื่อเป็นแชมป์ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำทุกอย่างนะครับแล้วผมเชื่อว่านักกีฬาก็รู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกันไม่ใช่แค่สำหรับทีม PES ทุกๆทีมครับว่ายังไงเราก็ต้องทำเต็มที่เพื่อเป็นแชมป์และเอาแชมป์มาฝากแฟนๆให้ได้ครับกำลังใจของทุกคนมีความหมายมากๆสำหรับเรานะครับ ทุกๆคนที่แม้จะเป็นช่วงโควิดอาจจะมาดูที่สนามไม่ได้ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ผมเชื่อเลยว่านักกีฬาทุกคนก็มานั่งดูแล้วก็เก็บไปเป็นกำลังใจขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ซีซั่นหน้าก็หวังว่าจะตามเชียร์พวกเราเหมือนเดิมนะครับเพราะพวกเราจะทำเต็มที่เพื่อแฟนบุรีรัมย์เสมอครับผม
นี่ครับวันนี้เรามาอยู่ณบริเวณด้านหน้า Predator Arena ครับเพื่อมาร่วมแสดงความยินดีครับกับทีม esport ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนั่นคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport PES นั่นเองนะครับขอเสียงดังๆต้อนรับนักกีฬาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport PES และทีมงานสตาฟครับรวมถึงเรียนเชิญคุณชัยชนกชิดชอบนะครับผมและในลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณกรุณาชิดชอบครับแล้วก็คุณเนวินชิดชอบครับขึ้นมาร่วมแสดงความยินดีนะครับแล้วก็รับถ้วยด้วยนะครับเราพร้อมกันนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแชมเปี้ยนอีลีกสองพันยี่สิบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด